I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วในการทำงานของช่างกับการทำรั้วกำแพงด้วยตะข่าย จุดนี้เราจะก่อกำแพงสองช่องเสาตรงนี้จะเป็นกำแพงทึบทั้งหมดเลยนะคะ แค่สองช่อง เพื่อที่จะกั้นระหว่างเล้าไก่ของเพื่อนบ้าน กั้นน้ำไหลกั้นขี้ไก่ของเพื่อนบ้านที่จะไหลลงสู่บ่อปลาของเรานั่นเอง ตรงนี้ช่างก็ก่ออิฐขึ้นมา สองสาม แถวแล้ว ในจุดทางด้านที่ติดกับเนินดินของเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ ช่อง ช่องเสาสองช่องนะคะ ที่ว่าเป็นกำแพง เพื่อที่จะก่ออิฐให้เต็ม ช่างก็ใกล้ก่อใกล้จะเต็มแล้ว แต่ในจุดนี้นะคะที่ก่อสามชั้น ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน เหลืออีกแค่สามช่องเสา <laughs> ด้วยสายตา สามช่องเสานะคะ ก่อเต็มหมดแล้วนะคะ ในแนวนี้นะคะ ในจุดที่เราจะทำสามแถวชั้นของอิฐบล็อกสามแถวชั้นเนี่ยค่ะ ก่ออิฐเต็มหมดแล้ว เหลือสองช่องสุดท้ายที่เป็นช่องทึบ กำลังจะเต็มพื้นที่แล้ว ช่างก็ใช้ตัวเขาเรียกว่านั่งร้าน อ่า นั่งร้านไปวางฝั่งเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะไปยืนก่ออิฐด้านนู้นจะได้สะดวกนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บงานเก็บปูนนะคะ ปาดปูนในจุดที่ตกแต่งนะคะ ตกแต่งขูดปูนในส่วนที่ส่วนเกินนะคะ ที่ในช่วงที่ตอนที่ปูนยังไม่แห้ง มันจะเป็นคราบเกิดช่างก็เก็บงาน เนี่ยค่ะ แถวสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้วในช่องที่สองช่างขึ้นขึ้นไปยืนบนนั่งร้านนะคะ ฝั่งเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะก่อกำแพงฝั่งนู้น ส่วนฝั่งที่จะเป็นบ่อปลาทางฝั่งบ้านของรักจังเนี่ยไม่สามารถวางนั่งร้านได้ เพราะจะอยู่ในจุดที่เป็นขอบบ่อปลานั่นเอง พื้นที่ไม่ราบเรียบ ก็เลยได้ไปวางนั่งร้านเพื่อนบ้านนะคะ ก็สามารถก่อกำแพงขึ้นมาเต็มพื้นที่ได้ในจุดที่ก่ออิฐบล็อกสามแถวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างก็มาช่วยกันในจุดที่เป็นกำแพงทึบนะคะ ช่วยส่งอิฐให้ช่างในฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งเพื่อนบ้าน ขึ้นไปก่อแถวสุดท้าย และแล้วแถวสุดท้ายของกำแพงทึบด้วยอิฐบล็อกก็เสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามการทำตะข่ายใน คลิปหน้านะคะ